ไอ้ไปเข้า
โอ้ย
ไอ้ไตบอกไปเข้าเซิร์ฟออกไปเข้าเซิร์ฟดี เซิร์ฟคอมมันน่าขี้เกินไป
เออมีมันน่า
เออเล่นกันสามคน ครบเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  จริงๆเลยไม่ค่อยเก่งด้วย
กินเยล
โอ้ยเอามูจินเยว
กินเยล
เอามูจินเยว เย้เดี๋ยวมาใกล้กู เจ้า น่าจะรู้ว่าข้าจะต้องทำยังไง เออ อาจจะมีเสียงแซงนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย เอา เอา ข้าได้มาถึงแล้ว นั่นไง นายโชว์อยู่ ไอโชคจะสู้หรือว่าจะไม่สู้
ไอ้ชอบคนแอดไปแล้ว
เอาไม่นะถังขยะลูกรัก
เฮ้ยทุกคนมีคนห้อยพระหลวงพ่อคุยด้วยมาดูดิ
อะไรนะ
พระหลวงพ่อคุยด้วย
หลวง
โอ้ my god พระหลวง
พ่อควย
พ่อคุย หลวงพ่อคุยโย
โอ้ยโอ้ย โดนกูนั้นเลยนี่นี่
ถามจริงมันแอด เมื่อไหร่วะขอมา โอ้ย
โอ้ยหลบหลบอ๋อหลบแบบดิจิตอลดิจิตอล แล้ว2-1ก็เข้ามือ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บโอ้ยหลบ อ๋อตายเลย โนคอมโบของไอ้สองคนนั้นไปมันช่างร้ายแรงซะจริงมันร้ายแรงมันร้อนแรงดังไฟเยอะมากเลย
ร้อนแรงกับไฟอ่ะ
โอ้ แล้วกูไม่แล้วอยู่ดีกำลังเดินชิวๆแล้วอยู่เดี๋ยวมาโผล่หน้าไอออม ไอออมมันตีกันดิมันตีกัน ไอออมล้มลงแล้ว
มีใครสาวๆสนใจอยากลองโดนเกียวโตคอมโบบ้าง
โอ้ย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 มาจิกกับกู
ไอ้ไม้ลองเกียวโตบน
โอ้ย นี่เด็นี่เด็นี่เด็ หลบก่อน
เอ้ยวันนี้ง่ายกว่า
หลบก่อนเพื่อความปลอดภัย โอ้ย โอ้ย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  จะตายแล้ว โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดนเกียว
โอ้ย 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 ตายรัวๆ
รู้สึกว่าการโรปรับใหม่
สิ่งที่ฉันต้องการ
เออการโรปรับใหม่
สิ่งที่ฉันต้องการมีอย่างเดียวเท่านั้น
เกียวโตคอมโบง่ายขึ้นไหม เลยไป ไซตามะ damage ไซตามะ damage แรงกว่าวะ เออว่ะเออว่ะแรงขึ้น
โอ้ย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 วันนี้สู้ไม่ได้เลยโอ้ย ตีไม่ครบเลยตีไม่ครบ ตีไม่ครบสู้ไม่ได้ โอ้ยมันเป็นพลังแห่งน้ำไหล
เอาดิเอาดิ
มานี่เลย น่ารำคาญ
เอาไปกินสามอีก
แอก ตายได้ ง่ายๆเลย เดี๋ยวลองใช้ตัวอื่นสิ ลองใช้ตัวอื่นอย่าง หมัด โอ้ยเดี๋ยวมานะครับเดี๋ยวมานะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย
ไอ้ไม้หลบหน่อย การโรปกติคอมโบง่ายมาก โอกาส1%เออ อะไรอะอะไรอะจังหวะ
จบแล้วครับท่านผู้ชมทั้งหลาย นะ
การ
อู้
การบอกก็ถ่าย
หมัดปกติ มา มา
ขอ
โอ้ นี่จะกระบอก ว้าจะกระบอก ว้ซีเรียสพันหมัดซีเรียส โอ้ยหลบ ก่อน
ไอ้ตายมาเป็นหนึ่งกันละ
โอ้ยอย่างนี้เหรอว่ากูจะสู้มึงไหวอะ
ตาดำสู้หัวอยู่แล้ว
แน่ใจ
เอาเดี๋ยว
อีลี่บอ บอเซอร์
ถ้ามัน เดี๋ยว
ระหว่างรอเลือดรี ชิบ
มาใส่ถุงแดงนะกูบอก
โอ้ โห
กูตึงล้านเปอร์เซ็นต์ พร้อมแล้วเปิดมา
โอ้โหไม่ โอ้ย ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ โอ้ยโอ้ย มัน
เห็นไหม
แอะ
เนี่ยโอ้เสียดายอ่ะ
อาจจะมีเสียงแซงนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม
เห็นไหม เสียดายเมื่อกี้เสียดายเมื่อกี้ผมก็โบไอ้ตายทีเดียวตายเลยอ่ะ เมื่อกี้เสียดายอ่ะเขาก็โบตายทีเดียวตายเลย
คอมโบน่ะมันช่างแรงจริง โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มันห่างกันแค่เซนเดียว การยึดของตัวเรา
โอ้ย โอ้ยมีเสียงแทรกนิดหน่อย โอ้ย
ชอบคนยิ้มร่างกายหน่อยดิยิ้มร่างกายน่ะ
โอ้ยโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะมันเปิดร่างอันติแล้ว โอ้ไม่นะ มันใช้ท่านี้ใส่ฉันอีกแล้ว โอ้ไม่นะ
เฮ้ย
มันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวไอ้บ้า
ข้างหลัง
ไปฟ้ากันติ ไปฟ้ากันติ ไปฟ้ากันติจะบอกไปไหมไปฟ้ากันติจะบอกไปตัวแล้วลองเอามาใช้
เอ๊ะเขาคิดอะไรดีๆออกแล้ว เขาจะให้พวกแกสามคนยืนล้อมเขาและให้พวกแกใช้เปิดโหมดอันตีกันให้หมดและให้แล้วเขาก็จะตีแกแล้วเขาก็จะใช้พลังสักพลังหนึ่งตีพวกแกสามคนที่กดสี่
แป๊บนึง มึงตีอะไรอ่ะ มึงยืนตีอะไรอ่ะ ไอ้โชคไหน
เอาอีกแล้ว
ไม่ได้ไอ้ไม้ฟังตีเต็ม ฟังว่าสกิล กระบอก
นั่นไง วิ่งไปเลย
เอาคอมโบมา ลองเกียร์ตัวใหม่หน่อยได้ไหม
คอมโบหมัด คอมโบหมัดกาโลแป๊บหนึ่งนะ ขอยืมขอทำ <laughs> ไม่ทัน มา
ผมไม่รู้อ่ะ ไอ้ไฟ ถือว่าไหว้พระเอาไว้โอเคโอเคพระเอา
ขาปลอม
ทำร้ายจริงแล้วช่วยมันจากตรงกลางได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถลบได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะหลบได้นานจริงไง เจ้าจะหลบได้นานไป
มานี่
เข้ามาเลยอ่ะ
พูดอย่างนะ โอ้ยเบาอีกแล้วนะท่าประจำเลย ห้ามใช้ถังขยะนะ กูบอกอยู่ว่าห้ามใช้ นี่เลย โอ้ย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  ชึบหลบ ว้าว
มองสวย
นี่ โอ้ยมันดักไปอย่างนี้อีกแล้วโอ้ หลบ หลบ หลบหลบ หลบก่อนหลบก่อนเพื่อความแน่ใจว่ากูจะไม่โดนอีกหรอก โอ้ย
จ้า
โอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีครับคุณชายคุณเป็นอะไรทำไมคุณถึงขาวยืดเส้นยืดสายผมเหรอ
ตอกสดๆจ้ะ
ไม่ ตายเลย
ไอ้ไตโดนตอกสดๆ
กูโดนเกลียนกูโดนเกลียน โดนเกลียน
ตอกเต๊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 ก
โอ้ยเหรอ
ไอ้บ้า ฟาร์มตีกระบองเหล็กยัง
เขาจะฟาร์มกับคนนี่แหละฟาร์มกับคนนี่แหละ
ตีอะไรอ่ะ เออไหนลองไปลองกินขยะมาฟาร์มหน่อย
เขาขอทำอะไรอย่างนึงนะ
ไอ้ไตก็ได้
ขอทำอย่างนี้
ไตก็ได้ไตก็ได้
ขอทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาถังขยะมาโยนใส่หน้าแก
โยนอะไรโยนเลยลูก ไม่อยากกินเลย เดินออก
มันเล็งกู เออ
เบสบอล
เบสบอลเบสบอล
ไอ้ไว้เราตีสีมันเต็ม โอ้ทะลุวะ สีมันสีเต็ม เกี่ยอะไร มาเนี่ยมาไหนอยากเกิดตกให้หมดนะ
เจ็บแล้วเจ็บแม่ โอ้ยหลบไม่ทันเลยโอ้โห โอ้โหตัวพ่อมาแล้วตัวพ่อ
อยู่รังสีจง
รังสีจงอัง ก็ผมลืมบอกทุกคนไปว่าไอ้นี่มันบ้าจงอ โอ้ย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  เบอร์จบ ไอ้เบอร์จบของ โอ้ย มานี่เลยใจหง ข้างหลังเจ้า ทำไมเจ้า ต้องต่อต้านด้วยที่เจ้าจะเข้าร่วม เว้ย ได้ที่เจ้าจะต่อต้านเจ้าจะเข้าร่วม พูดผิดเลยพูดผิดเลยหนักมาก
ไม่เห็นว่ากูทำอะไรอยู่
เอา แล้วว่าดีเดียนเดียนอยากจะสู้กับท่านเหลือเกิน ตีก่อน ไอ้เบยเขาอยากสู้กับแก
ในการแรกกูเต้นอะไรอีกแล้วอ่ะ
ไอ้โชว์มันเต้นหลัง รุด โอ้ยโดนโอ้ยโอ้ไม่ ไม่เปิดอันตีสิเขาแล้ว ขึ้นยานอวกาศแล้วเราก็ไปกันเถอะ โอ้ยสปีกเกอร์แมนตัวนี้เริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ร่างกายที่เป็นอยู่สปีกเกอร์แมนมันแข็งแกร่งที่ไม่เคย เป็นไงร่างกายที่เป็นอยู่ร่างกายที่เป็นอยู่ไททันสปีกเกอร์แมนที่ไม่มีใครเทียบส่วนสถานะตอนที่โดนกระทืบไม่เหลือ
ไม่เหลือซากเลย โอ้ยโอ้ย เอแม่เอแม่เอแม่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 เอ แม่ ไอออกมันเต้นอยู่กับบท โอ้ย
การขึ้นตัวเหรอ นี่มันการยึดดาบไอ้ปืนไม่
โอ้ยเหลียงเลยโอ้ย ฉันใหญ่
การยึดดาบ เต็มยังไงบ้าง
แกทำให้ฉันโกรธเกลียว
เต็มยังไงบ้าง
แกทำให้ฉันโกรธเกลียวมาก
เต็มแล้ว นะ
แกทำให้ฉันโกรธเกลียวและบ้าคลั่ง
โอเค damage ไม่ได้ลดลงเป็นแรง
เรื่องไม่ตีกูยังไงก็โดน damage
damage มันจะลดลงแต่ว่าแรงขึ้นเร็ว
โอ้ยกำลังจะกด ulti ไม่ได้ เป็นแค่คนอะไร
เรียกว่าโดน damage ที่ไหนได้ โดนตายมันจะเจอ
กูโดน nerf ไม้โอ้ย
เสร็จสิ
ครึ่งหลอด
ไป
มันนี่เลยไอ้เป็ด
มา
ไอ้จงอางไอ้จงอางไอ้บาบูนไอ้นกแก้วเข้ามาเลย
แล้วด่าฟังมันยอเหรอ
โชชอบเล่นแบบนี้ว่ะ การปากแซบนั้นเกิดการให้กลายเป็นการทะเลาะวิวาท
จากหน้าหน้า
โอ้
แล้วบอก
เขาตายรอบสุดท้าย อันนี้ถ้าเขาตายเขาปิดคลิปเลย โอเคแล้วก็ต้องจบด้วยนะครับแล้วกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับ